มันจะซักแค่ไหนกันเชียว เปโต๊ะลอซู เมื่อวานที่ว่าเหนื่อยนี่คือแบบไม่ได้สักนิดของวันนี้
เขาจะพังไม่พังก็เดี๋ยวรู้
ว้าว สวยอะ ว้าว สวยอะ เรียบร้อย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากทุกคน เจ็บมาก เจ็บข้อเท้า เจ็บเข่า เจ็บรองเท้า เจ็บเล็บ เจ็บทุกอย่าง ก็ดีเช่นกัน Hello Welcome back to the Bottom Club ตอนนี้มาถึงที่อำเภออุ้มผางแล้ว แล้วก็ ตอนนี้เวลาแป๊บนึงนะเวลา เวลาเจ็ดโมงสิบห้า ไหวไหมผู้ร่วมทริปของเราง่วง ตอนนี้ก็คือเขาก็จะให้แบบอาบน้ำไม่ไม่เชิงอาบน้ำน่าจะแค่ล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนชุดเพื่อเตรียมตัวเริ่มเดินอ๋อมีกินข้าว กินข้าวเสร็จเปลี่ยนชุดทุกอย่าง เตรียมตัวเพื่อเริ่มเดิน แล้วเราก็จะนั่งรถกระบะกันไปที่จุดที่จะเริ่มเดินกัน หลังจากนี้
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No.
แต่งตัวเสร็จแล้ว ทุกคนอาจจะไม่คุ้นซี่ในลุคนี้ เพราะส่วนมากเราก็จะเห็นกันในเวอร์ชั่นทะเลและชุดว่ายน้ำใช่ไหม วันนี้เรามาในเวอร์ชั่นป่า ตอนนี้ทุกคนก็แต่งตัวกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปกินข้าวเช้ากัน แล้วก็เตรียมรถขึ้นรถกระบะออกเดินทางไปยังจุดเริ่มต้นของการไป trekking
Now that you got me started, I
ฮัลโหล
oh no.
ยิวสู้เวอร์คำถามตอนนั้นเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ พร้อมเตรียมขึ้นรถกระบะกัน กินข้าวแล้ว อิ่มแล้ว
That I own. I've been looking for a love so true. When I was down and out alone.
หลังจากนั่ง โอ้โหสภาพหัว หลังจากนั่ง <laughs> นั่งกระบะได้ประมาณชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เรามาถึงทางเข้าแล้วทุกคน นี่ หลับแล้วหลับอีกกันทั้งคันละ อืม นั่นคือทางเข้าเรา เข้าชานไปแล้ว
Oh, baby, yeah. 'Cause I love you, I love you, I love you. No, no.
มาจ้า มาจ้า มันจะซักแค่ไหนกันเชียว มันจะซักแค่ไหนกันเชียว เปโตะลอซู รอ ไป เริ่มเดินกันทุกคน
No, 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 no. Can't let you go. 'Cause I love
มาแล้ว ดินแรกของทริป น้ำแรกของทาง ประมาณนี้ โอ้ยเชื่อละ <laughs> เชื่อละที่เขาบอกว่าลื่น มันลื่นจริงๆทุกคน <laughs> หน้า หน้าพี่นิ้งคือ พากูมาทำไมหรอ ใช่ไหม <laughs> หมดคำจะพูด
ยิ้มอยู่ยิ้มสู้อยู่
ลุยแล้ว ลุยแล้ว ลุยแล้ว
เรียนอ่ะ
เย็นเนาะ
ยังไม่สบายเลยนะตรงไหน
ตรงไหน ตอนเนี้ยดินไอ หินหรือดินไม่รู้เข้าถุงเท้าไปแล้ว มันเหมือนเล่นเกมอะทุกคน คือแบบก็ทางเป็นโคลนหมดเลยใช่ป่ะ แล้วเราก็ต้องมานั่งคิดกันว่าเราจะเดินยังไง <laughs> เละตาฉันละ ยังไงก็ต้องเละอะ ว้า เรียบร้อย เรียบร้อย เข้าแล้ว เป็นแทน แต่ว่าถึงจุดหนึ่งมันก็แทบจะต้องเข้าทางเท้าแหละ ที่เรา expect อะไรอยู่ ทางตรงนี้สวยมากเลยทุกคน ตอนนี้เป้าหมายของเราคือการเดินไปที่ base camp หรือว่าที่เราจะไปตั้งแคมป์กัน ซึ่งจะใช้เวลาชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครึ่งแล้วแต่ความเร็ว ของคนเดิน แบบซี่ก็น่าจะประมาณสองชั่วโมงครึ่งได้ แล้วก็ไปน้ำตกไปขึ้นดอยจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศและเวลาอีกทีหนึ่งว่าเราไปถึงกี่โมง สภาพอากาศเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เอาให้ถึง base camp ของเราก่อน ส่วนกระเป๋าซี่ตอนนี้ซี่ไม่ได้มีกระเป๋าเดินทางเพราะว่า backpack เพราะว่าซี่จ้างลูกหาบมาเดินครั้งแรกเราก็ยังไม่รู้สภาพร่างกายตัวเองเนาะว่าเราแข็งแรงแค่ไหนก็จ้างลูกหาบไป แล้วก็เอาแค่เฉพาะของติดตัว น้ำของกินพี่ๆนักเดินเขาท่านอื่นแนะนำว่าต่อให้เป็นคนที่ไม่ชอบกินช็อกโกแลตหรือขนมอะควรต้องมีติดตัวเพราะว่าสุดท้ายอะเดินเยอะๆ energy เราจะหมดควรต้องมีแบบช็อกโกแลตบาร์อะไรเงี้ยซื้อติดตัวไว้เลย ชอบไม่ชอบเหลวไม่เหลวละลายไม่ละลายต้องกิน เพราะว่ามันคือแหล่ง energy ชั้นดีนี่ ไม่เป็นปัญหาเพราะฉันชอบกินอยู่แล้วตอนนี้ลงไปลึก
We need more than hopes and wishes for us to make it through the night.
เรียบร้อยทุกคน ข้างหน้าสวยมาก ว้าว สวยอ่ะ ดีใจจังเลยได้มา แล้วก็แนะนำมาก ใครมาเดินเขา ใครมีพวกแบบ trail running jacket อะเอามา เพราะว่าอีสายดูดน้ำนี่คือแบบดีมาก ไม่ต้องพกเป็นขวดน้ำ รักโลกและยังเบากระเป๋าด้วย
Never pay the price.
In the game of love, you have to roll the dice. My heart got seven years to life. Seven years to life.
หวังว่าน้องจะไม่ถูกใช้งานหนักนะ หวังว่าน้องถูกดูแลดีๆ ได้ใช้ได้อยู่แบบสบายๆ ไม่ได้เป็นแบกคนตลอดเวลา แต่ว่าไปดีกว่า อย่างน้อยเขาก็ได้อยู่ในป่าเนาะ ไม่เหมือนสมัยก่อนที่ไปเดินข้างถนนอะ
No more clouds, no more rain. I need sun to ease my pain.
ใครกลัวแดดก็พกแบบพวกเสื้อผ้าที่ปกปิดกันแดดมาเยอะๆนะ เพราะว่าแดดแรงมากๆ แบบแดดแบบ ยู วี เต็มๆอ่ะ คือไม่ได้ใส่นาฬิกามาทุกคนไม่งั้นจะบอกเวลาให้ว่าตอนนี้กี่โมง แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเมื่อกี้ถามพี่กันแล้วทั้งหมดที่จะเดินไปเบสแคมป์เราเนี่ยสี่โล ณ ตอนนี้เราเดินไปแล้วยังไม่ถึงสองโล ก็คือยังไม่ถึงครึ่งทางนั่นเองทุกคน แต่ว่าถือว่าโอเคอยู่ยังไม่แย่มาก เพราะว่าทางมันไม่ได้แบบชัน มันแบบค่อยๆสลับมันค่อยๆลาดขึ้นไปทีละนิด มันก็เลยไม่ได้เหมือนแบบเดินขึ้นบันไดตลอดเวลา เทียบกับที่ภูเก็ตไอหาดหาดอะไรนะ หาดอะไรที่เราไปเดินกันทุกคนที่ไปถ่ายมาด้วยอะที่พาทั้งพาทั้งเพื่อน พาทั้งน้องไปเดิน เออนั่นแหละ อันนั้นน่ะเหนื่อยกว่ามากๆ ร้อนมาก ร้อน ร้อน เอาละชิด เอาขาไม่ขึ้นอ่ะโอ้โห
มันดูดนะ เข้าใจแล้วว่าทำไมแบบทุกคนถึงบอกว่าอย่าใส่รองเท้าเดินป่าหนักๆ เพราะว่ามันดูดแล้วมันหนักมาก
ดินเต็มเท้า โอ้โห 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 กระเป๋าใคร โอ้โห โอ้โห แล้วเขาก็จะมีร้านแบบเนี้ยประมาณสองจุดระหว่างทางเพื่อซื้อน้ำซื้อเสบียงอะไรก็ว่าไป ลมดี ตรงนี้ลมดี สวยไหม
ตรงนี้เย็นอ่ะ
อืม ตรงนี้เย็น เราจะไปลุยน้ำตกกันต่อ แบบนี้เลย
นานๆทีจะมา
คือถ้าเมื่อกี้ลื่นก็คือแบบ
ก็ได้คอนเทนต์ไง
<laughs> ได้คอนเทนต์เลย
อย่าเลยคอนเทนต์อันนี้ไม่ค่อยดี หินเนี่ย
ตรงนั้นโคตรแรงอะ
ใช่ตรงนั้นแรงมาก ตรงนี้พี่เขาช่วยจับอยู่ ตรงนั้นอะน้ำแรงมากก็คือขา ตรงนี้จะโดนพัดหมดเลย ถ้าไม่มีพี่เขาอะ เข้าแบบกลับเข้าสู่ป่าเขียว อีกรอบอยากไปญี่ปุ่นเลย เรามาถึงด่านตรวจที่สองแล้ว เป็นอย่างนี้ ตอนทางเข้าอ่ะ เราซื้อบัตรนี้กันใช่ปะแล้วเราเก็บนะทุกคน เพราะเราต้องมายื่นอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ ไม่งั้นต้องซื้อใหม่นะจ๊ะใกล้จะถึงแคมป์แล้ว ฝนตกฝนตกแรงมาก โอ้โห เต็มเต็ม ตอนนี้เป็นทางขึ้นหนีอย่างเดียวเลยทุกคน เราคือทางแบบเละมาก สมกับเป็นเปโตรจริงๆ ถ้าไม่มีไม้นี่คือแบบจะไม่ได้ขนาดนี้เลยอะเหมือนเราจะถึงแคมป์แล้วหรือเปล่า โอ้โห จมโคลนวินาทีสุดท้าย ถึงแล้ว ถึงแคมป์แล้วจริงๆ นี่มันเต็นท์หรือว่าแคมป์ผู้ประสบภัย ทุกคนเหมือนแบบมาลี้ภัยกันอยู่อะ
ไหนแคมป์นี้คือแคมป์ไหนอะอันนู้นเหรอ
สักอันอะ สักอันละมั้ง เอาล่ะหาของเราไม่ถึงโอ้โหไหนแคมป์เราอะแคมป์เรานะ โอ้โห ยังไงวะ คือเอาจริงๆมาแบบไม่รู้ไงว่าแบบมันต้องเป็นยังไงหรือต้องเจอกับอะไร นี่มาแบบ no idea ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการกางเต็นท์ใครมีเต็นท์ก็เอามาเอง ใครไม่มีเต็นท์แบบนี้ก็เช่าเอา แล้วก็เดี๋ยวมีพี่เขาช่วยกางถ้ากางเองไม่เป็น ไว้รอบหน้านะ <laughs> เพราะว่าครั้งแรกเราก็ยังไม่ควรจะซื้อเต็นท์ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะแบบถนัดยังไง หรือว่าจะกลับมาอีกหรือเปล่า อืมฝั่งโน้นที่เห็นมีเต็นท์แล้วก็คือพี่ๆเขาเอาเต็นท์กันมาเอง แล้วเขาก็ใครเอาเต็นท์มาเองก็กางอะไรเองเลยเต็มที่เสร็จแล้วที่นอนคืนนี้และคืนพรุ่งนี้เราไปเอาของมาไว้ในเต็นท์กันดีกว่าทุกคน กางเต็นท์อะไรกันเสร็จแล้ว เราจะเดินต่อไปยังน้ำตก น้ำตกหัวใจหรือน้ำตกรูปหัวใจหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยแหละ ซึ่งระยะทางมากกว่าค่ะที่เราเดินมาตั้งแคมป์อีก เพราะว่าไปตั้งแคมป์เนี่ยเราเดินมาสี่กิโลใช่ปะแต่น้ำตกอะไปสามกลับสามเป็นเท่ากับหก ถ้างั้นจะเป็นการวันเนี้ยเท่ากับเดินทั้งหมดสิบกิโล My God ไปกันจ้าเหนื่อยมากทุกคน ดูความชันดิ ดู เส้นทางแบบเล็กมากๆแล้วคือแค่แบบนี้นู่นน่ะใช่
โอ้ใกล้ตั้งแต่เมื่อกี้นู่นใกล้ตั้งแต่ที่มาเลย
โอ้โห adventure สุดๆ ต้นไม้สวยมากเหนื่อยอะ แต่สู้ สู้จ้ะ ว้าย ข้างบนนั้นสวยมากเลยทุกคน อยากไปยืนอยู่บนนั้นอ่ะ สวย สวยมาก สวยมาก มาถึงแล้วทุกคน แต่คนเยอะมาก นี่ น้ำตกหัวใจ ฝนตกด้วย อืม อยากโดดน้ำตก อยากโดดน้ำตกเลย อ๋อในที่สุดก็เดินกลับมาที่จุดตั้งแคมป์ขากลับทุกคนคือแบบเงียบเหมือนเดินแบบ autopilot กันแล้วเพราะไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากเจ็บข้อเท้า เจ็บเข่าเจ็บเท้ามากๆคือมาถึงคือทุกคนสภาพแบบวิญญาณออกจากร่างแล้วอะส่วนที่นี่ก็คือมันมีห้องน้ำนะแต่มันอาจจะแบบไม่มีไฟไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นแบบตักขันนิดนึงน้ำที่ใช้ก็เป็นน้ำตกนี่แหละก็เลยทุกคนก็เลยจะไปอาบในน้ำตกกันเดี๋ยวดูก่อนว่าจะยังไงดีเพราะว่า <laughs> บอกตรงว่ายังทำตัวไม่ถูกนิดนึงว่าจัดการชีวิตยังไงดีนะ
หนักอะไรไม่ถึงให้เพื่อนตักให้นะครับ
ฝีมือคนนี้ เย
อร่อยมาก่ค่ะ
อร่อย โอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลย
อร่อยมากค่ะเชฟ
เมื่อกี้ก็กินข้าว แล้วก็นั่งคุยล้อมวงเล่นอูโน่กัน แล้วก็ตอนนี้ก็เกือบเกือบสี่ทุ่มแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันนอน เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นตีห้าเพื่อที่หกโมงเช้าเนี่ยเริ่มออกเดินทางขึ้นไปดอยมะม่วง แล้วก็จะใช้เวลาทั้งวันเลยพรุ่งนี้ก็จะแบบหฤโหดหน่อย ก็เลยทุกคนก็เลยโอเค ถึงจุดหนึ่งอิ่มตัวแยกย้ายกันนอน แต่ว่ามันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่ไปอาบน้ำในน้ำตกอะทุกคนที่ยังไม่ได้เล่าเพราะเมื่อกี้มัวแต่ช็อกกันอยู่แล้วก็หิวข้าว ก็คือที่เนี่ยคือโอเคเขาอาจจะบอกว่ามีที่อาบน้ำแต่จริงๆมันไม่ได้มีทุกคนมันมีแต่ห้องน้ำที่เป็นห้องส้วมแล้วก็มีที่ตักคือเขาก็คิดว่าไอ้ที่ตักน้ำราดเนี่ยคือจริงๆคือถ้าเกิดไม่ได้อยากอาบในเอ่อน้ำตกก็คือใช้ที่ตักราดอาบน้ำก็ได้แต่ว่าคือเราก็ไม่รู้นะว่าไอ้ที่ตักนั้นมันสะอาดหรือเปล่าเพราะว่ามันแบบห้องน้ำก็ไม่มีไฟมันก็มืดแล้วก็แบบมันเป็นไว้ราดส้วมอะนึกออกปะเราคงไม่อยากเอามาราดตัวเองทุกคนก็เลยไปอาบน้ำในน้ำตกแล้วก็มันเป็นจุดที่มันมีพวกขอนไม้ตอไม้หินใหญ่ๆอะขวางฉะนั้นน้ำตรงนั้นจะนิ่งกับจะมีอีกครึ่งหนึ่งอะที่เป็นน้ำแบบ สไลด์ลงเป็นชั้นๆนั้นนึกออกปะนี่ก็คือลงไปอาบทั้งตัวแหละกำลังเอาหัวจุ่มหัวจุ่มปุ๊บเงยหน้าขึ้นมาเซเซไปด้านที่น้ำพัดทุกคนและนี่โดนน้ำพัดแบบพัดแบบจากที่อยู่ตรงที่ปลอดภัยโดนพัดออกไปแล้วก็พัดลงแล้วก็พัดจุดที่พี่นิ้งอะนั่งอยู่ซึ่งเป็นอยู่บนขอนไม้พี่นิ้งก็แบบซี่ซี่ซี่ณตอนนั้นก็คือพัดแบบเหมือน feel เหมือนเวลาเราไปเล่น surf หรือว่าโดนน้ำดูดออกไปที่ทะเลทุกคนที่เราจะวนอยู่ข้างใต้เพราะว่าน้ำมันวนแรงมากแล้วนี่ก็โดนพัดแบบณตอนนั้นคือไม่รู้อะไรแล้วคือแบบคิดตอนนั้นนะคิดอย่างเดียวคิดในใจว่าโหกูเจ็บตัวแน่นอนโดนหินแทงโดนหินบาดแน่นอนพี่นิ้งก็ตะโกนว่าซี่ซี่ซี่แล้วพี่นิ้งก็กระโดดลงมาช่วยคือกะจะดึงไว้ปรากฏว่าน้ำมันแรงมากถึงขนาดที่พี่นิ้งก็คือดึงไว้ไม่อยู่เพราะนี่ก็โดนพัดไปแล้วก็กลายเป็นว่าเกาะกันรู้ตัวอีกทีคือตอนนั้นพี่นิ้งเรียกไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าแบบมัวแต่แบบหัวไปอยู่ใต้น้ำแล้วอะแล้วแบบรู้ตัวอีกทีคือพี่นิ้งมาเกาะอยู่ใต้น้ำนี่ก็ <gasps> ก็เกาะกันไปเกาะกันมาแล้วสุดท้ายพอลงไปอีกชั้นหนึ่งก็คือกระแทกหินกันทั้งคู่เลยข้างใต้น้ำโชคดีมากแขนขวาซี่คว้าหินก้อนใหญ่ไว้ได้พึบแล้วก็จับอีกด้านนึงก็จับแขนพี่นิ้งไว้ได้แล้วก็ก็คือแบบแขนนึงคว้าไว้แล้วก็โดนพัดอีกแขนซี่ก็กอดหินไว้แล้วโชคดีมากคนที่แบบอาบน้ำอยู่แถวนั้นเหมือนกันอะก็รีบลงมาดึงช่วยไว้อะแต่คือพวกเราโดนพัดไปฝั่งที่เขาไม่ได้อาบน้ำกันนั้นทุกคนก็คือเหมือนต้องต่อแขนกันมาเพื่อช่วยดึงเรากลับไปฝั่งที่เป็นน้ำนิ่งอะนะตอนนั้นก็คือแบบช็อกกันมากช็อกและเจ็บตัวคือตอนนั้นคิดว่าน่าจะแบบโดนพัดไปยาวอะเพราะมันลงไปอีกหลายชั้นมากทุกคนถ้าณตอนนั้นซี่คว้าหินไม่ได้หรือว่าไม่มีคนช่วยอะก็คือโดนพัดลงไปยาวอีกแล้วคือการที่ลงไปเป็น step อะมันคือการกระแทกกับหินไปเรื่อยๆอะโชคดีมากมีคนมาช่วยแล้วพอขึ้นมาสภาพเราคือตัวสั่นแล้วก็ช็อกแล้วก็คือเป็นแผลเป็นแผลกันเยอะมากโดยเฉพาะพี่นิ้งเพราะว่าใส่ขาสั้นด้วยเราก็คือกระแทกน่าจะตอนที่ลงมาปะจากขอนไม้อะที่กระแทกอะ
เออมามากระแทกหลังนั้นเว้ยแบบกระแทกตอนเกาะซี่ละแล้วมันอักลงอะ
เออพอเนี่ยกระแทก
ใช่อันนี้ก็คิดละ
กระแทกเข่ากับศอกแต่นี่คือกระแทกเป็นแผลเลย
เนี่ย จมน้ำแน่เจ็บแน่
อันนี้ก็ ว่ายน้ำไม่เป็นแต่ก็คือมีความแบบลงมาช่วยอ่ะนี่ก็รู้สึกผิดไปทำเขาเจ็บตัว
คือตกใจมากเห็นซี่ไปนี่คิดว่าแบบไม่ได้คือปล่อยซี่ไปไม่ได้อะ
คือตอนแรกไม่คิดว่ามันจะคือตอนแรกคิดว่าโดนพัดแล้วน้ำแรงแล้วก็จะมาวนๆอยู่แถวนี้อ่ะ
ไม่ไม่ไม่นี่คิดว่าซี่ไปแน่
แต่มัน แต่มันไปจริงๆมันคือคืออุทาหรณ์จริงๆของน้ำตกน้ำแรงนี่คือมันถ้าโดนพัดอ่ะมันเหมือนโดนทะเลดูดทุกคนมันไปแล้วไปเลยแล้วมันคือกระแทกทุกหินทุกก้อนและทุก step คือถ้าคว้าอะไรได้คว้าเลยอ๋อมันมีจุดที่เป็นขอบขอนไม้ที่มันเป็นแหลมๆด้วยอ่ะหัวซี่กำลังจะลงไปกระแทกขอนไม้ที่แหลมยื่นออกมาโชคดีมากที่มีสติมองเห็นแล้วเอามือหนึ่งอ่ะปัดออกดันตัวเองให้ออกจากขอนไม้แหลมอ่ะไม่งั้นคือหัวแบบเฉาะหรือข่วนแน่แน่แน่นอนน่ากลัวมากแล้วคือสัญญาณที่นี่ไม่มีไม่บอกคนทางบ้านไม่ได้ก็คือถ้าทุกกลับบ้านไปทุกคนเห็นแผลก็จะแบบไปทำอะไรกันมา
ยังดียังได้กลับบ้านนะจริง
เราสองคน อยู่ทะเลก็ดีอยู่แล้ว
ประสบการณ์
จะพาตัวเองมาทำอะไรแบบนี้ทำไมวันนี้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร เราคือนักสู้ ถ้ามาคนเดียวก็ไม่มา โชคดีมีพี่นิกมาด้วย แล้วมันเจ็บตัวด้วยกัน
ก็ ก็ถามแล้วว่า <laughs> แคนไหมเออแคนเปล่าแคนหรือเปล่า
จะเทไหม ถ้าไม่แข่งเราก็ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไง เออ ก็มีเรื่องเล่า
เออก็จบแล้วก็ดีเลย
ก็มีเรื่องเล่าไง
ใครอยากจะเล่าก่อน
จบเรื่องเล่าสำหรับวันนี้ หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับเราอีก ขอให้เป็นเรื่องดีๆ ที่ฉันเล่าไม่ใช่เรื่องแบบนี้
สาธ
โอุเค สี่ทุ่มน่าจะสี่ทุ่มพอดีเป๊ะ ไปนอนแล้ว Good night สำหรับวันแรกที่แบบ โอ้โห เรื่องราวล้านแปด Good night บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ Good morning ตีห้าครึ่ง มีไฟฉายบนหัว ล้างหน้าแปรงฟันแล้ว คนก็ ตื่นกันแล้ว เตรียมมากินข้าวเช้ากันที่ที่เราตั้งแคมป์ ซึ่งคือตรงนี้ ทุกคนนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ โอ้ homemade ปาท่องโก๋ มาม่าข้าวต้ม โอวัลติน กาแฟ
I can't let you go.
สว่างแล้วทุกคนหกโมงกว่าแล้ว วันนี้เราจะขึ้นดอยมะม่วง เริ่มเลย วันนี้ต้องพกเป้ขึ้นไปด้วยเพราะว่าขึ้นยาวทั้งวันกลับอีกทีเย็น ต้องมีน้ำต้องมีของกิน เกลือแร่วิตามินต่างๆ ก็เลยต้องพกกระเป๋า ซึ่งหนักมาก หนักขวดน้ำ เพราะมันจะไม่มีน้ำ เหนื่อย ไปกัน หลังจากปีนขึ้นมาได้ เก้าสิบ องศา ตลอดทาง ตอนนี้ เริ่มเห็นอะไรสวยๆงามๆบ้างแล้ว เมื่อวานที่ว่าเหนื่อยนี่คือแบบไม่ได้สักนิดของวันนี้ <laughs> บอกเลย เออ เก้าสิบ องศา ไม่ใช่ เก้าสิบ สี่สิบห้า องศา ทางไปดอยสามหมื่น ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย เหนื่อยมาก มันคือเดินขึ้นอย่างเดียวทุกคน ใครจะมาก็ดูสภาพตัวเองก่อนนะ แต่ถ้านี่ไหวนะทุกคนน่าจะไหวเหมือนกัน ไหน โอ้ยเหงื่อเข้าตา ในที่สุด ก็ถึงจุดชมวิวแรก ไม่เห็นอะไรเลยแต่เห็นหมอกก็ยังดี มันเหนื่อยมากทุกคน อุ้ย ดูนั้นๆก็ขึ้นมา เด็กๆเก่งมาก เก่งกันมากเลยลูก ดูดิว้าว สวยมาก เก่งมาก กิสลีเก่งมาก เราผ่าน แล้วมีสัญญาณแล้ว มีคนรับโทรศัพท์ได้แล้ว เราผ่านดอยหมื่นสองมาแล้ว ตอนนี้กำลังจะขึ้นถึงหมื่นห้า สภาพไม่ได้แล้ว ขอโทษทุกคน มันสวยมากเลยทุกคน เราอยู่สูงมาก แต่เราก็ยังต้องมีขึ้นไปอีกนิดนึง สู้ค่ะ สู้ค่ะ นั่นคือยอดดอยหมื่นห้าของเรา เหนื่อยมาก ขึ้นไม่หยุดเลยตั้งแต่ตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงเช้า แต่วิวก็ดีเช่นกัน คิดว่าถึงแล้วทุกคน คิดว่าถึงดอยหมื่นห้าแล้ว ใช่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ ถึงแล้ว
สุดยอดมากค่ะ
ถึงแล้วทุกคน แต่ว่ามันจริงๆมันขึ้นต่อไปได้ถึงเลยว่าดอยสามหมื่นแต่ก็ขึ้นไปอีกสามโล ก็คือเกือบเท่าหนึ่งกับที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ก็เลยคิดว่าเราอาจจะตุยเย่เพราะขากลับเท่ากับเดินลงเจ็ดเขาน่าจะแหกทะลุไปเลย ก็เลยคิดว่าด้วยสมรรถภาพนี้อาจจะลอยตรงนี้แล้วให้พี่ๆที่เขาเป็นนักเดินเขาแบบเชี่ยวชาญกันอะขึ้นไป ให้เขาค่อยๆแบบเดินต่อไปเลย แล้วก็เพราะยังไงคะกลับเขาต้องผ่านทางนี้อยู่แล้ว ก็ให้เขาไปแตะดอยอีกดอยหนึ่งให้เราแล้วก็นี่ก็จะรอตรงนี้ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ก็แบบมีความสุขมากๆละ
ขาเป็นไงบ้างระบม
บะบม <laughs> ตอนนี้คือไม่ต้องแต่งตัวเอาแฟชั่นอะไรนะทุกคนคือเอาให้ให้มันรอดก่อนนะ <laughs> อย่าไปคิดเรื่องสวยงาม หลังจากนั่งคุ้นคริสอยู่นานว่าจะขึ้นต่อไปยังยอดดอยสามหมื่นดีไหม ก็คิดว่าไหนๆก็มาละ ทุกคนดูทำได้อย่างง่ายดาย งั้นเราจะต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องทำให้ได้ และนี่เราก็หลังจากพักประมาณชั่วโมงหนึ่งหลังๆเดินขึ้นไปต่อแล้วอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึงยอดดอย ก็รอดูนะจ๊ะ โอ้โห มันสวยมากทุกคน ดู ว้าว และนี่คือเส้นที่เนี่ยเราต้องเดินไป แล้วอยู่บนเขาไปเรื่อยๆ ดูฝั่งนี้สิ อยากให้ทุกคนมาเห็นแบบที่ซี่เห็น เพราะมันสวยมาก ดูดิโคตรภูมิใจในตัวเองที่ตัดสินใจมาต่อ Yeah let's go อีกนิดเดียวเท่านั้น ขาขึ้นอ่ะ คือเหนื่อยเพราะว่ามันเป็นแบบ step ชันๆแบบชันเนี้ยทุกคนคือชันแบบ สี่สิบห้าห้าสิบ องศา แต่ว่าขาลงเนี่ยคือต้องแบบระวังลื่นมากๆ แต่ เดี๋ยวขาลงค่อยว่ากันเอาไปให้ถึงก่อนเด้อ ใกล้ละใกล้ละทุกคนอยู่ตรงนั้นเอง ในที่สุดกฤษฎีจะได้พิชิตดอยสามหมื่นไปกัน ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว เหงื่อไหลเข้าตา ต้องถ่ายรูป เก็บเป็นที่ระลึกซะหน่อย ขึ้นมาแตะ นั่งกินข้าวแป๊บเดียว ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็ลง เพราะว่าขาลงเนี่ยแหละ จุดยาก เพราะเราต้องลงอีก เจ็ด กิโล แล้วเป็นลงแบบลงอย่างเดียวเลยอะ
เขาจะพังไม่พังก็เดี๋ยวรู้
แล้วก็พี่นิ้งผู้ซึ่งรออยู่ที่จุดชมวิว หมื่นห้าพัน ที่ไม่ได้ขึ้นมาด้วยกัน ซี่ขึ้นมาแตะให้แล้วนะ เพื่อเราสองคนนะจ๊ะ ทุกคนเราเริ่มเดินกันตอน หกโมงเช้าใช่ปะ ตอนนี้ สามโมงครึ่งกลับมาถึงแคมป์แล้ว กลับมาถึงแคมป์แล้ว ขอนิยามทริปนี้ว่าขาขึ้นเหนื่อยขาลงเจ็บ เจ็บมาก
เจ็บข้อเท้า เจ็บเข่า เจ็บรองเท้า เจ็บเล็บ
เจ็บทุกอย่างตอนนี้ แล้วทุกคนก็เจ็บเหมือนกันหมดเลย โอ้โห มีของว่างให้ด้วย พี่นี้ยังไม่มา พี่นี้ยังตามมาอยู่ มาด้วยกายหยาบเท่านั้นเสื้อเหลือแต่กายหยาบ ไม่แน่ใจว่าบอกไปยังแต่อยู่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะทุกคน ฉะนั้น ใครติดเน็ตใครที่เบื่อโหลดหนังเอาหนังสืออะไรมาให้เต็มที่นะ เพราะว่านี่ไม่ได้เอาอะไรมาเลยแล้วเน็ตก็ใช้ไม่ได้ แต่รู้อยู่แล้ว เขาก็เตือนไว้แล้วแหละ นี่ ข้าวเย็นของเราในวันนี้ ส่องไฟจ้า อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของทริปนี้ก็คือ ชนะอูโนได้ของรางวัลจากโกโก้ทริปค่ะ ภูมิใจ
แทมแทมแทม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ส่วนผู้แพ้ของเกมนี้
เกลือไหม
ดูหน้าหน่อย
คือดีอร่อยด้วย
เป็นการทำโทษที่ที่ดีซะแล้ว
ทำไมต้องกินอ่ะซี่
ผู้แพ้ค่ะรอบนี้ จะไปวางยาคนอื่นแต่วางยาตัวเอง
ได้ได้ได้
เออแต่บางคนไม่ชอบกินมะนาวด้วย
คือดี
โอเค ไปต่อค่ะ วันที่สามของการอยู่แคมป์เช้านี้ เราก็เก็บของกินข้าวเช้า เก็บเต็นท์ทุกอย่างตอนนี้โล่งแล้ว ของตอนนั้นก็ไปกองอยู่ตรงนู้นหมดแล้ว เพื่อที่จะเตรียมออกเดินทางออกจากแคมป์กลับไปที่ทางเข้าการเดินป่าทั้งหมดงงทางเข้านั่นแหละเออแล้วก็จะนั่งรถกระบะกลับไปที่โฮมสเตย์แล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำกลับกรุงเทพกัน ทุกคนเริ่มเดินไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราสองคนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินตามกันไปละบ๊ายบายโฮมสเตย์บ๊ายบายบ๊ายบาย room บ๊ายบาย room อีกสี่กิโล วันนี้คือ อัปเดตสภาพร่างกาย เจ็บเท้า เจ็บขา เจ็บเข่า เจ็บหลัง เจ็บไปทั้งตัวของจริง เราก็รู้สึกว่าต้องการการนวด แบบไม่รู้นวดหรือกายภาพละจุดเนี้ย แต่นั่นแหละ รู้สึกเป็นการทดสอบร่างกายตัวเองดีมากว่าแบบจริงๆเราก็แข็งแรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ไปทุกคนไปกัน นี่ มีการเก็บขยะกันระหว่างทางด้วย เพราะว่ามี
นักเดินทางนี่ชอบทิ้งขวดน้ำตามทาง
เมื่อวานเห็น
พี่สูบบุหรี่ด้วยนะ
ทิ้งพลาสเตอร์ยาคือแกะแล้วก็ทิ้งตรงนั้นเลยคือเหมือนแบบ
จริงเหรอ
ตอนลงอยู่บ้านอยู่ทิ้งขยะยังไงวะ อยากรู้มาก
เหมือนแบบพอไม่ใช่บ้านตัวเองแล้วอยากทิ้งตรงไหนก็ได้อย่างนี้หรอ ใครทิ้งขยะลงบนพื้นคนนั้นเป็นขยะ อี ใครมาเดินเขาแล้วกระเป๋าไม่หนักหรือมีลูกหาบก็ถือถุงดำคนละใบเจอขยะก็เก็บกลับเข้ามาด้วย เป็นสิ่งที่ดี ทุกคน ออกจากป่าแล้ว ออกแล้วจ้ะ เฮ้ เก่งมาก เก่งมากกิษฎีเก่งมาก สภาพกลับสู่ถนนแล้วจ้ากลับสู่ถนนแล้วจะมีอะไรช้อปปิ้งบ้าง ดริปกาแฟดริปลม ว้าว ไม่ได้กินโกโก้เย็นนานมากแต่จุดนี้ต้องกินแล้ว
มากันกี่คนเหรอ
มากันแปดเองค่ะ
เพื่อนบนดอยเยอะเลยเนาะ
ใช่ นี่ขอบคุณค่ะ ฮ่า finally
บ๊วย
อือหือ ชื่นใจ อร่อยมากเลยค่ะ ฮะ ค่าอร่อย
ถ้าอร่อยต้อง
เพิ่มอีกยี่สิบบาทไม่มีแล้ว หมดตัวแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ จุดนี้ต้องโกโก้ละกาแฟกาแฟตอนนี้ไม่ฟิลละร้อนเกิน ขึ้นรถแล้ว กลับไปโฮมสเตย์ bye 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 เหนื่อยไหมคะทุกคน สภาพขามาขากลับ แต่ละคน
เย้